เรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องของการคัดค้านการรังวัดที่ดิน คือการได้รูปแผนที่พิพาทจากช่างรังวัดในวันที่คุณทำการคัดค้านค่ะ ที่ครูต้องมาบอกแบบนี้นะคะ เพราะมีเจ้าของที่ดินหลายๆคนเลยนะ ที่คุณไปคัดค้านการรังวัดที่ดินไว้ และปรากฏว่าช่างรังวัดเนี่ยไม่ได้เขียนรูปแผนที่พิพาทให้กับคุณในที่ดิน แต่เจ้าหน้าที่อาจจะแจ้งคุณว่าจะไปทำให้คุณที่สำนักงานที่ดินแล้วค่อยให้คุณไปตรวจสอบในวันที่ทำการไกล่เกลี่ยแผนที่พิพาทเนี่ยสำคัญกับคุณยังไง ในฐานะที่คุณเป็นคนที่คัดค้านการรังวัดที่ดินนะคะ แผนที่พิพาทเนี่ยจะเป็นตัวช่วยรีเช็คให้คุณอีกทีหนึ่งว่าตำแหน่งที่คุณคัดค้านการรังวัดที่ดินไว้เนี่ยกับสิ่งที่ช่างรังวัดเข้าใจเนี่ยมันถูกต้องตรงกันหรือเปล่าสำคัญมากๆนะคะ เพราะมันจะทำให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันทั้งตัวคุณเอง เจ้าของที่ดินที่เขาขอรังวัดรวมทั้งตัวช่างรังวัดที่ดินด้วย เพราะครูเองนะคะก็เคยผ่านประสบการณ์ของการคลาดเคลื่อนเรื่องของรูปแผนที่ที่ดินมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะครูจึงอยากฝากบอกเจ้าของที่ดินทุกคนนะคะ ที่คุณอาจจะมีการยื่นเรื่องการคัดค้านการรังวัดไว้ สิ่งที่คุณต้องได้รับทันทีนะคะ คือการให้เจ้าหน้าที่เขียนแผนที่พิพาทคร่าวๆให้กับคุณนะคะว่าคุณได้มีการคัดค้านการรังวัดที่ดินตรงตำแหน่งไหนจุดไหนในที่ดินของคุณค่ะ ฝากไว้ให้นะคะสำหรับเจ้าของที่ดินทุกคนค่ะ ด้วยรักจากใจครูออร่าสอนแก้ปัญหาที่ดิน